เขตห้าห้วยขวางวังทองหลาง
ขออนุญาตแป๊บนึงอ่าแป๊บนึงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่างนี้นะ
นนธนัทบุนนาคเบอร์ 12 วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 กาเบอร์ 12 เลือกเบอร์ 12 นัดนนธนัทบุนนาคพรรคประชาธิปัตย์เป็นสสเขต 5 เพื่อคนห้วยขวาง เพื่อคนวังทองหลาง สร้างผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ กาเบอร์ 12 เลือกเบอร์ 12 นัดนนธนัทบุนนาค สร้างผลลัพธ์ที่เป็นไปได้เพื่อคนห้วยขวางเพื่อคนวังทองหลางพรรคประชาธิปัตย์ขอเสนอผู้สมัครรับการเลือกตั้งเป็นสมา
เชื่อว่ารอท่านเดี๋ยวก่อนผมอยู่ในนั้นจะเป็นคน
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขอเข้ากลางนะครับขอนะครับเข้ากลางนะครับ.